คือ รูปไม่ดีก็คือรูปไม่ดี แบบ เราปูนนี้แล้ว <laughs> มันผ่านมาเยอะมากแล้ว อายุเท่านี้แล้วอยู่มาขนาดนี้ก็ดีค่ะก็ไม่ได้ไปหลายปีละค่ะ
แต่หลายคนก็ยังแบบกรี๊ดกราดกันอยู่กับการ
รอบนี้
ค่ะก็ขอบคุณที่ยังติดตามค่ะ
แบบเดินพรมแดง
รอบนี้มันเหนื่อยกว่าเดิมไหมพี่ชม
เหนื่อยเพราะเราแก่แล้ว <laughs> ก็เหนื่อยแหละค่ะก็มันก็เหนื่อยทุกๆครั้งอะค่ะแต่ว่าคราวนี้เราก็คิดว่าเอ๊ะเราคงสบายตัวนะเราแบบว่า น่าจะคล่องตัวไม่ได้เอาลูกไป
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กลายเป็นว่าก็เหนื่อยเหนื่อยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราแบบเหมือนในเวลาจำกัดที่เราไปเราต้องทำอะไรหลายๆอย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครั้งนี้เตรียมตัวนานไหมพี่ชม
ก็ประมาณนึงนะคะก็ประมาณนึงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ เหมือนทุกๆปีที่แบบว่าเอ้ยเหมือนเรารู้ว่าจบปีนี้แล้วปีหน้าเราไปต่ออะไรเงี้ยเพราะว่า เหมือนมันเป็นปีแรกที่เรากลับไปหลังจากโควิดเพราะฉะนั้นมันก็ ช่วงแรกมันก็จะมีความเอ้ยตกลงปีนี้เราจะไปไหมวะหรือเราจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวมันก็จะแบบว่ายึกยักยะอะไรอย่างเงี้ย
กระชั้น กระชั้นชิดแบบว่า
ก็อาจจะไม่ได้ถึงกับกระชั้นชิดมากแต่ว่าถ้าเทียบกับทุกปีก็อาจจะแบบว่า
full option มากกว่านี้
เวลาเตรียมตัวอาจจะน้อยน้อยกว่าทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเรื่องลุคในแต่ละวันแฟนๆก็ค่อนข้างฮือฮาในตัวพี่ชมเลย
มันลอย
ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างครับแบบกระแสชื่นชม
ก็โอเคค่ะก็ขอบคุณทุกกระแสค่ะขอบคุณทุกกระแส
โอ้
ค่ะ
อ่ะอย่างชมอย่างชุดสุดท้ายชุดแดงที่เป็นดราม่าชมเห็นใช่ไหม
ก็เห็นค่ะ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกเราเอ้ย ที่เห็นตอน
ความรู้สึกเหรอคะ ก็ ใช้ความรู้สึกว่าอะไรดีอะ ก็เมื่อเห็นภาพจากในเกตตี้ใช่ไหมคะคือปกติก็คือเวลา
ค่ะ
เดินเสร็จปุ๊บแป๊บหนึ่งเนี่ยภาพเกตตี้ก็จะออกละอะไรเงี้ยเราอยู่บนรถยังไม่ทันถึงโรงแรมเลยก็จะเห็นภาพเกตตี้แล้วเห็นภาพจากเกตตี้ก็รู้แล้วว่ามันไม่ดีใช่
รอด
มาแน่
มันไม่ดีแต่ว่ามันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งทำให้เราก็เข้าใจได้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่าก็อาจจะเป็นปัจจัยที่เราคิดไม่ถึงว่า มันสามารถเกิดแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะออกมาเป็น อืม
สิ่งที่เราชอบในชุดนั้นคืออะไรถึงเลือกมาใส่ในวันนั้น
ก็จริงๆก็ชอบทุกอย่างนะคะก็ชอบทุกอย่างก็รู้สึกว่า
อืม
ก็เป็น อะไรที่ไม่เคยทำเป็นอะไรที่ใหม่ ก็คือชอบก็คือชอบอ่ะ
ค่ะ
อย่างพอมีกระแสในแง่ลบอะแม่มันบั่นทอนเราไหมเพราะเราก็แบบตั้งใจที่จะไป
ค่ะ
ตั้งใจเลือกมาแล้วเลย
ทำ
บั่นทอนไหมเหรอคะ ก็เอาจริงๆไม่ ได้รู้สึกแบบ คือ รูปไม่ดีก็คือรูปไม่ดี
อืม
จบ แค่นั้นก็คือยอมรับแล้วก็ move on อะไรเงี้ยค่ะแต่ถามว่าแบบว่าบั่นทอนเสียใจร้องไห้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้ขนาดนั้นเราแบบ เราปูนนี้แล้ว <laughs> มันผ่านมาเยอะมากแล้วใช่
แม่ก็ไม่ได้เตรียมใจมาก่อนหน้าเลยใช่ไหมว่าต้องมาเจออะไรอย่างนี้อะครับ
เจออะไรแบบนี้
ถามว่าไม่ได้เตรียมใจไหมก็ไม่ได้คิดคือเราทำอะไรเรามองอะไรเป็น positive อยู่แล้วอะค่ะ
อืม
เราคงไม่ได้คิดว่า เพราะเราต้องมองทุกอย่างเป็นแง่บวกอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมมันก็เกิดขึ้นได้แล้วถามว่ามันไม่ใช่ถามว่าอายุเท่านี้แล้วอยู่มาขนาดนี้ถามว่านี่เป็นแบบ เป็น negative feedback ครั้งแรกที่ชมเคยเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่อะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยก็คือแค่นั้นเอง
โจทย์ในการเลือกชุดมันยากไหมคะเหมือนพอคนก็ตั้งตารอว่าเอาวันนี้จะปรากฏตัวในชุดอะไรยังไงแต่ละวัน
ค่ะ ยากไหมเหรอคะ มันก็แน่นอนแหละมัน ต้องทำความเข้าใจว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่าอยากจะได้อะไรแล้วเราก็จะจิ้ม คือเบื้องหลังมันมีอะไรที่คนไม่รู้มากกว่านั้นอะไรเงี้ยการที่แบบว่า
มากกว่านั้น
ดีไซเนอร์จะตอบรับเราหรือว่าการที่จะมีใคร มันเป็นไปไม่ได้หรอกเราไม่ใช่รีฮันน่าเนาะที่จะแบบว่า
อืมอืม
ได้อะไรก็ได้
มีคนเอาเป็นชุดเป็นร้อยเป็นพันมา
จะเอา
offer เราอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราทำให้ดีที่สุดจาก
ค่ะ
choice จาก ทรัพยากรที่เราหาได้ซึ่งเบื้องหลังของการที่หาแล้วก็ได้มาเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบ
ที่เรามี ก็ไม่ง่าย
คนดูไม่มีทางรู้ว่ากว่าจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในกระบวนการตัดสินใจอะไรเงี้ยแน่นอนแหละการเห็นภาพจบแล้วก็ วิจารณ์หรือว่าแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยมันง่ายกว่ามากๆกับกระบวนการคิดการตัดสินใจของเราอะไรเงี้ย
อืมแบบนี้ใน
แต่เรา
มันกลายเป็นว่าแบบคนจะคาดหวังกับแม่ชมว่าสักวันต้องแบบ perfect ไม่มีที่ติ
เปล่า
ก็เข้าใจอะค่ะก็เข้าใจว่าก็มีความ เราเองก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเราณวันที่ อยู่ด้วยกันกับทีมนะอะไรเงี้ยที่ลอง fitting ที่อะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็ดูสมบูรณ์แบบในแบบของมันอะไรเงี้ยค่ะ
อันในแง่แม่ชมอาจจะแบบแข็งแรงกับคำวิจารณ์
คำวิจารณ์
ทีมเราล่ะ
เออจริงๆอยู่ด้วยกันก็ nature เดียวกันเพราะว่าทำงานด้วยกันมาใช่ก็ไม่ได้อะไรอ่ะ
อืม ก็คือสตรอง อืม
ก็ move on แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นต่ออะไรเงี้ยเพราะเรามีอะไรให้ทำอีกเยอะ
อืม ครั้งหน้าเราต้องมีแผน A B C เตรียมรับมืออย่างนี้ไหมแม่
ก็คงเหมือนเดิมก็คือตัดสินใจนะเขาเรียกอะไรนะ condition ของบริบทตอนนั้นณตอนนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าณวันนั้นคือวันนั้นมันเป็นวันนั้นก็คือถ้าถามว่าย้อนกลับไปในบรรดา
ที่เรามี
choice ที่มี ก็คิดว่าก็ยังเลือกชุดนี้อยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็
ที่ยังเลือก
มีคำวิจารณ์ก็ไม่เป็นไร move on ค่ะปีหน้าก็
เอาใหม่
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 ค่ะ
สวยใหม่
เอาใหม่ใช่
อืม
ไม่ยากไม่ปล่อยยาก
อะไรนะคะ
ไปต่อ
ไปต่อ
ไปต่อไปต่อมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะถูกใจทุกคนทำเหมือนเดิมก็บอกว่าเหมือนเดิม
อืม
ใช่ไหมคะทำแบบที่ชอบทำแบบที่ถนัดก็อ่ะไม่ออกจาก comfort zone อะไรเงี้ยเปลี่ยนก็ประหลาด
อ่า เวลา
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะถูกใจทุกคนอะไรเงี้ยเอาที่เรา
สบายใจ
ที่เราสบายใจ